ใบสั่งหาย โดนมากี่ใบแล้ว เอามือถือเรามาเช็คก็ได้ ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนที่พวกเราจะไปทำการตรวจเช็คใบสั่งเราได้นะครับ เราจะต้องไปทำการสมัครซะก่อนครับ ซึ่งก่อนที่เราจะสมัครได้นะครับ เราจะต้องมาเตรียมของดังต่อไปนี้ก่อน อย่างแรกเราจะต้องมีบัญชีอีเมล ถ้าใครยังไม่มีบัญชีอีเมล แนะนำให้ไปสมัครให้เรียบร้อยซะก่อน วิธีสมัครครูหนึ่งเคยทำคลิปแนะนำไว้แล้ว ให้ไปดูได้ที่ YouTube ครูหนึ่งสอนดี แล้วเลือก playlist ที่เขียนว่า Gmail ได้เลย ในนั้นจะบอกวิธีการสมัครบัญชี Gmail เอาไว้ และอย่างที่ 2 เราจะต้องมีบัตรประชาชน ให้เตรียมบัตรประชาชนไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้ว เราไปดูขั้นตอนและวิธีการสมัครกันก่อนเลยครับ ทีนี้เราจะต้องมาเตรียมในมือถือเราด้วย อย่างแรกก็คือ เราจะต้องมีแอป Gmail ตัวนี้ครับ แอป Gmail ถ้าใครยังไม่มีนะครับ ให้ไปทำการดาวน์โหลดมาติดตั้งให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับแอป Gmail ตัวนี้ โดยปกติแล้วถ้าเป็นเครื่อง Android เนี่ยเขาจะแถมมาอยู่แล้วก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ที่เขียนว่า Google แบบนี้ครับ กดเข้าไปเราจะเจอคำว่า Gmail แต่ถ้าใครหาไม่เจอไม่ยากครับ เราไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า Gmail แบบนี้ครับ พิมพ์ลงไปแล้วก็ดาวน์โหลดมาติดตั้งซะให้เรียบร้อย ได้ทั้งในมือถือ Android แล้วก็ iPhone นะครับ iPhone ก็มีเหมือนกันครับแอปตัวนี้ มาติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วให้เรากดเข้าไปที่ Gmail ตัวนี้ แล้วเอาอีเมลที่ครูหนึ่งบอกให้พวกเราไปสมัครมาครับ มากรอกใส่นะครับพอกรอกใส่เสร็จปุ๊บโลโก้โปรไฟล์ Gmail ของเราเนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ มาอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับกรอกให้เรียบร้อยนะครับ พอเราล็อกอินเข้าสู่ระบบ Gmail แบบนี้แล้วนะครับทีนี้ก็ถือว่าเราได้เตรียม Gmail ตัวนี้ไว้แล้ว เมื่อเตรียมเสร็จแล้ว หลังจากนี้แล้ว ตัวต่อมาครับ เราจะไปทำการลงทะเบียนหรือว่าสมัครก่อนการใช้งานกันนะครับ เราต้องสมัครก่อน สมัครครั้งเดียวแล้วก็ใช้ได้กันยาวๆไปเลยนะครับ ก็ให้เราไปที่ Google Chrome เปิด Google Chrome ขึ้นมา แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ครับ e-ticket ตามนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วก็กด Enter จะมาเจอตรงนี้ครับ ใบสั่งจราจรออนไลน์สำหรับประชาชนตัวนี้ครับ ให้เรากดเข้าไป จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ให้ลงมาด้านล่างครับ มุมล่างจะเห็นเป็นสีน้ำเงินเล็กๆ ตัวนี้ครับ เขียนว่าลงทะเบียนใช้งานกดเข้าไปเลยครับ จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ลงทะเบียน ให้เรากรอกหมายเลขบัตรประชาชนเรานะครับ แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิด ชื่อนามสกุล ส่วนตัวนี้ก็คือด้านหลังของบัตรประชาชนเรากรอกใส่ลงไป เมื่อเรากรอกข้อมูลครบเสร็จหมดแล้ว หลังจากนี้แล้วให้เรามากดถัดไป ตรงนี้เขาจะให้เรากรอกฐานข้อมูล เรามีรถยนต์เป็นของตัวเองไหม ถ้าเราไม่มีเราก็กรอกเป็นใบขับขี่ หรือถ้าเกิดว่าใครมีรถยนต์หลายคันมากๆ ก็ให้เลือกเป็นใบขับขี่เอา ในที่นี้ครูหนึ่งก็จะเลือกเป็นข้อมูลอนุญาตใบขับขี่นะครับ ก็ติ๊กเลือกนะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บนะครับ เขาก็จะให้เรากรอกรายละเอียดเพิ่มเติมตามนี้ เมื่อกรอกข้อมูลตามนี้เสร็จกดถัดไป จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ หน้านี้เขาจะสรุปให้เราเห็นครับว่าข้อมูลต่างๆที่เรากรอกไปเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า ให้เราตรวจเช็คให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขที่บัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด ชื่อ นามสกุล แล้วก็หมายเลขหลังบัตรประชาชนของเราครับนะฮะให้เราไล่ดูให้ดี ตัวถัดมานะครับ หัวข้อที่2เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของรายละเอียดที่เราให้ฐานข้อมูลกับเขาไปในเรื่องของใบขับขี่หรือ รถที่เราครอบครองอยู่นะครับเนี่ยเขาก็จะบอกเอาไว้ อันนี้ให้เราดูครับว่าเรากรอกตรงหรือเปล่านะครับ เนี่ยฮะให้เราดูให้ดี ถ้ากรอกไม่ตรงเราก็กดย้อนกลับไปเพื่อไปแก้ไขข้อมูลให้ตรงให้เรียบร้อยซะก่อน แล้วเราก็กดถัดมาก็จะมาที่หน้าสรุปแบบนี้ เพื่อให้เราตรวจเช็คตรวจสอบครับว่าข้อมูลต่างๆที่เรากรอกไว้เนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับ เมื่อเราเช็คแล้วนะครับ ถ้าถูกต้องดีแล้ว หลังจากนี้แล้วให้เรามาตรงนี้ครับตำแหน่งอีเมลตัวเนี้ยให้เราเอาอีเมลที่ครูหนึ่งบอกไว้ข้างต้นที่ให้พวกเราเตรียมเอาไว้ในมือถือเราแล้วเนี่ย เอามากรอกใส่ครับ เมื่อเรากรอกใส่อีเมลของเราเสร็จ กดถัดไป เขาจะขึ้นมาในหน้าแบบนี้ว่าส่งรหัสลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้แล้วให้เรากดโอเคได้เลยครับ เขาจะบอกว่าให้เราใส่รหัสตัวนี้เนี่ยเขาจะส่งไปที่อีเมลของเรา ดังนั้นให้เรากดปุ่ม Home ก่อนเพื่อพักหน้าจอตัวนี้ แล้วย้อนกลับไปที่แอป Gmail ที่ครูหนึ่งบอกไว้ให้พวกเราติดตั้งให้เรียบร้อยครับ กดเข้าไป เราจะเห็นข้อความที่เขียนว่า PTM e-service ตัวนี้ครับ แล้วเขาจะบอกว่ารหัสยืนยันตัวตนให้เรากดเข้าไปครับ เราก็มาดูตรงนี้ครับ เขาจะให้โค้ดเรามา ให้เราโค้ดตัวนี้ครับ เอาไปกรอกใส่ โค้ดตัวนี้เป็นรหัสชั่วคราวนะครับ เราไม่ต้องไปจดจำไว้ แค่จำเพื่อเอาไปใส่ครั้งนี้ครั้งเดียว แล้วเดี๋ยวเขาจะให้เราสร้างรหัสผ่านใหม่ครับ เราก็จำรหัสตรงนี้ของเรานะครับ รหัสแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ เมื่อเราจำเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็กดย้อนกลับไปครับ ย้อนกลับมาครับ แล้วเอารหัสเมื่อสักครู่นี้ครับ มากรอกใส่ เมื่อเรารหัสใส่แล้วเลื่อนขึ้นไปครับ เขาจะให้เราสร้างรหัสผ่านด้วยตัวเราเอง เราก็กรอกใส่ลงไป ให้ใส่ตัวบนกับตัวล่างเนี่ยเหมือนกันเลย เราก็กรอกใส่ลงไปครับ เมื่อเราตั้งรหัสผ่านทั้ง2ตัวเหมือนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วให้เรามากดลงทะเบียน เขาจะให้เราอ่านเงื่อนไขต่างๆ ตามนี้ครับ เราก็เลื่อนอ่านไปเรื่อยๆครับ เงื่อนไขต่างๆ ตามนี้นะครับ เมื่อเราอ่านเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาติ๊กเครื่องหมายตรงนี้ครับ ยอมรับข้อความข้างต้นตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดยืนยัน เขาจะขึ้นว่าสำเร็จถ้าแบบนี้ถือว่าผ่านแล้วครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วเราก็กดโอเคครับ เมื่อเรากดโอเคไปปุ๊บนะครับ เขาก็จะออกมาที่หน้าแรกก่อนที่เราจะเข้าไปสมัครเข้าไปครับ ก็จะมาเป็นหน้านี้ เมื่อได้ตามนี้แล้วก็ถือว่าเราเสร็จสิ้นกระบวนการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่พวกเราทำการสมัครตามที่ครูหนึ่งแนะนำมาทั้งหมดแล้วเราได้รหัสผ่านมาเป็นที่เรียบร้อย รหัสผ่านตัวนั้นก็คือรหัสผ่านที่เราตั้งเอง อย่าลืมจดเก็บเอาไว้ด้วยนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการตรวจเช็คใบสั่งกันเลยครับว่าเราจะตรวจเช็คยังไงขั้นตอนแบบไหนนะครับ ไปดูกันต่อเลยครับ วิธีการเช็คค่ะให้เราไปที่ Google Chrome ของเราครับ พิมพ์ลงไปที่ช่องค้นหาเลยครับว่าใบสั่งจราจรตามนี้ครับ หรือว่า e-ticket ก็ได้ พิมพ์ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วเราก็กดเข้าไป พอเข้ามาปุ๊บเขาจะเข้ามาในหน้าแบบนี้นะครับ ซึ่งในหน้านี้นะครับ เวลาที่เราจะเข้าไปตรวจเช็คตอนนี้ให้เราใส่หมายเลขบัตรประชาชนของเราลงไป แล้วก็ตามด้วยรหัสผ่านของเราครับ เมื่อเรากรอกหมายเลขบัตรประชาชนของเรา และรหัสผ่านของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วให้เรามาติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ครับ ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้ครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดเข้าสู่ระบบ ก็จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ครับ ตรวจสอบใบสั่งนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นไปครับ อันนี้ รายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับ เราอยากรู้ วันเดือนปี ที่เราทำผิดในช่วงไหน เราก็เลือกได้เลย ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็จนถึงปัจจุบันนี้เราอยากจะเช็คดู กดเลือกดูได้เลยนะครับในที่นี้ครูหนึ่งจะปี 64 นี่ครับ ซึ่งในนี้นะครับเขาสามารถย้อนหลังได้แค่ 1 ปีเท่านั้นเองเห็นไหมครับเนี่ยปี 64 มาปี 65 นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ถูกบังคับแล้วครับ เลือกได้แค่นี้นะครับก็ตามนี้ นะครับ แล้วก็ตัวต่อมา เราจะเช็คจากเลขทะเบียนรถ ในที่นี้เราจะเช็คจากเลขทะเบียนรถ เราสงสัยว่าเราขับรถไปแล้วเราไปโดนใบสั่งตามสี่แยกต่างๆ หรือว่าที่กล้องแอบถ่ายมาอะไรเงี้ยแล้วเราโดนใบสั่งมาแล้วใบสั่งมาไม่ถึงบ้านเราหรือเปล่า เราก็อยากจะเช็คดูนะครับ เราก็มาใส่เลขทะเบียนรถครับคันที่เราสงสัยนะครับ ซึ่งการใส่เลขทะเบียนรถนะครับ ก็ให้เราใส่ ตัวอักขระนำหน้าตัวนี้แล้วก็ตามด้วยเลข แล้วก็จังหวัดครับ หมายเลขทะเบียนรถเรานะครับ แล้วเขามีเลขที่ใบสั่งให้เรา ค้นหาด้วยนะครับ ว่ามันอยู่ในระบบหรือเปล่า สมมุติกรณีที่เราสงสัยว่าใบสั่งนั้นเนี่ย มันเป็นใบสั่งจริงหรือปลอมอะไรเงี้ยครับ เราก็เอามาเช็คได้นะครับ แต่ในที่นี้ครูหนึ่งจะเช็คจากรถที่ครูหนึ่งขับเนี่ย ได้มีใบสั่งหรือเปล่านะครับ พอเราพิมพ์ เลขทะเบียนรถเราเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มากดค้นหา ขึ้นมาบอกว่าไม่พบข้อมูลใบสั่งในระบบนี่นะครับ ถ้าแบบนี้ก็สบายใจได้แล้วครับว่าเราไม่มีใบสั่งแน่นอนนะครับ กดโอเคไปนะครับ แล้วเราอยากจะเช็คใหม่แล้วก็กดใส่เลขทะเบียนรถไปนะครับ จะมีกี่อันเราก็กดไปได้เลยนะครับ และขั้นตอน ถ้าเกิดว่าเราโดนใบสั่ง เราก็สามารถนำข้อมูลตรงนี้ไปชำระเงินได้ที่ไปรษณีย์ไทย แล้วก็ธนาคารกรุงไทย หรือจะผ่านแอปของกรุงไทยก็ได้ เราสามารถที่จะไปติดต่อชำระเงินตรงนั้นก็ได้ หรือจะเป็นสถานีตำรวจใกล้บ้านท่านก็ได้นะครับ เพียงแค่นำเอาหลักฐานที่มีอยู่ในตัวแอปตัวนี้ครับ เอาไปยื่นให้เขาเพื่อชำระจ่ายค่าที่เราทำผิดกฎจราจรนะครับ เห็นไหมครับ เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำเอามือถือของเราเนี่ยมาตรวจเช็คใบสั่งย้อนหลังได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่น่าเสียดายนะครับที่สามารถย้อนหลังได้เพียง 1 ปีเท่านั้น แล้วก็อย่าลืมแชร์เคล็ดลับดีๆแบบนี้เอาไปบอกเพื่อนๆกันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ